เมื่อหนึ่งคนต้องการความมั่นคง แต่อีกคนไม่อยากผูกมัด เขาและเธอที่รักกันมากจึงต้องเดินสวนทางกัน แต่โชคชะตากลับผูกมัดให้ทั้งคู่วนเวียนมาเจอกันอีก เขาและเธอจะทำให้ความสัมพันธ์ถูกต้อง หรือจบความสัมพันธ์ลับๆครั้งนี้ ติดตามความรักสุดซึ้งได้ใน Marriage is a Crazy Thing หนุ่มในฝันหัวใจยุกยิก ถ้าพร้อมแล้วขอคนละหนึ่งไลค์และไปฟังคลิปกันเลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาในงานแต่ง จุนยางพระเอกของเรื่อง เขาก็มาคอยยืนต้อนรับแขกที่มาในงานแต่งน้องสาวของเขา ซึ่งพระเอกก็ยังไม่มีแฟน แม่กับเพื่อนก็เลยเป็นห่วง เพราะเห็นว่าเขาเริ่มอายุเยอะแล้ว แล้วเพื่อนสนิทของพระเอกที่ชื่อว่ากุยจินก็มาร่วมงานด้วย พร้อมกับได้บอกพระเอกว่าได้นัดบอดสาวไว้ให้พระเอกแล้ว ตอนบ่ายสามของวันนี้อย่าลืมไปด้วยล่ะ งานแต่งก็ดำเนินไปถึงตอนถ่ายรูปครอบครัว แต่พระเอกเนี่ยกลับไม่อยู่ร่วมงานแล้ว เพราะโดดไปหาสาวนัดบอดซะแล้วนั่นเอง ซึ่งเขาก็ได้มายืนรอสาวอยู่ที่หน้าร้าน เค เอฟ ซี และถือหนังสือพิมพ์ไว้ด้วย เป็นสัญลักษณ์จะได้หากันเจอ เขาไปยืนรอเธออยู่นานมาก แต่เธอก็ยังไม่มา จึงเข้าไปถามพนักงาน เค เอฟ ซี ว่าแถวนี้มีสาขาอื่นอีกไหม พนักงานสาวก็ตอบไปเขินๆว่าเมื่อกี้มีคนมาถามเหมือนคุณเลย แล้วพระเอกก็มายืนสูบบุหรี่ต่อที่หน้าร้าน สักพักก็มีผู้ชายมาขอยืมไฟแช็ก แถมมายืนถือหนังสือพิมพ์เหมือนกันอีกด้วย แต่สักพักชายคนนั้นก็เหมือนจะรอไม่ไหวและเดินกลับไป ไม่นานนักผู้หญิงคนหนึ่งก็เข้ามาทักพระเอก ซึ่งเธอก็คือยอนฮีสาวที่เพื่อนนัดไว้ให้ และเธอก็เป็นนางเอกของเรื่อง ทั้งคู่ทักทายกัน พระเอกก็บอกว่าเกือบจะกลับแล้ว เธอก็รีบขอโทษเขาที่มาสายและบอกว่า เพราะเธอตกรถเมล์และได้ชวนเขาไปดื่มกาแฟกัน ทั้งคู่ก็มานั่งดื่มกาแฟกัน และพูดคุยเรื่องไร้สาระไปเรื่อย พระเอกเล่าให้ฟังว่ามีผู้ชายอีกคนยืนรออยู่หน้าร้าน เค เอฟ ซี ถือหนังสือพิมพ์เหมือนเขาเปียบเลย เธอก็ถามว่าจริงเหรอ แล้วก็ถามเขาไปอีกว่า ตอนนี้เขาทำงานอะไรอยู่ มีพี่น้องกี่คน เขาตอบว่าเป็นครูสอนพิเศษ วิชาวรรณกรรมภาษาอังกฤษอยู่ที่มหาลัย และน้องสาวน้องชายของเขาก็แต่งงานกันหมดแล้ว หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไปดูหนังกันต่อ พอเสร็จก็ไปกินมื้อเย็นด้วยกันและดื่มกันเล็กน้อย พอดื่มเสร็จพระเอกก็ไปยืนรอรถเมล์เป็นเพื่อนนางเอก เพื่อจะส่งเธอกลับบ้าน แต่รถเมล์ก็ไม่มาสักที ทั้งสองจึงได้ไปดื่มน้ำชากันต่อ เธอก็สั่งน้ำชามาเยอะเลย กะจะกินจนเช้าหรือไงก็ไม่รู้ จนพระเอกต้องถามว่ากินหมดเหรอเนี่ย แล้วเธอก็ได้สารภาพว่าจริงๆแล้วหนังที่เพิ่งไปดูกัน เธอไปดูกับผู้ชายอีกคนมาแล้วเมื่อวันก่อน แถมเดือนนี้เธอได้นัดบอดกับผู้ชายมาแล้วสิบคนด้วย พร้อมกับขอโทษที่ไม่ได้บอกพระเอกก่อน พระเอกที่ได้ยินก็ถึงกับเวอแดกเลยนะ และสั่งน้ำชามาเพิ่มอีก พอดื่มน้ำชาเสร็จออกมาจากนอกร้านก็เหมือนว่ารถเมล์จะหมดไปแล้ว นางเอกคิดว่าคงต้องเรียกแท็กซี่กลับแล้วล่ะ แต่แล้วพระเอกก็รวบรวมความกล้าพูดออกไปว่าถ้าเปิดโรงแรมนอนเนี่ยน่าจะถูกกว่าค่าแท็กซี่นะ นางเอกที่เมากึ่มๆแล้วก็บอกว่าจริงด้วยสิ แล้วทั้งคู่ก็ไม่รอช้าไปเปิดโรงแรมกันทันที จากนั้นก็นัวกันจัดเต็มแบบข้าวต้มมัดไปเลยบรรเลงเพลงกันชุดใหญ่ชนิดถึงพริกถึงขิงมา ฟินประหลอดแตกกันไป หลังจากนั้นนางเอกก็ได้สารภาพอีกว่าผู้ชายคนที่ยืนรอกับพระเอกก็คือผู้ชายอีกคนที่เธอนัดเอาไว้ ซึ่งนางเอกเนี่ยกะจะนัดทีเดียวแล้วค่อยเลือกที่หลังว่าจะนัดบอดกับใครดี พระเอกที่ได้ยินก็เหวอเด็กไปอีกรอบเลยประชดไปว่าถ้าหนุ่มคนนั้นไม่กลับเนี่ยคุณน่าจะได้เลือกเขานะ ผมนี่คงไปนอนกับสาว เค เอฟ ซี แล้ว เลยโดนนางเอกหยิกน้องชายไปทีนึงเราก็นอนหลับกันไป วันต่อมาพระเอกก็ไปสอนหนังสือสอนเสร็จก็มีนักศึกษาสาวคนสวยเอาเครื่องดื่มมาให้ เธอบอกกับพระเอกที่เป็นอาจารย์ว่าหนูอยากดูหนังเรื่องที่อาจารย์พูดถึงในวิชาเรียนและจะขอยืมแผ่นหนังแล้วขอดูพร้อมอาจารย์ด้วย พระเอกก็บอกนักศึกษาคนสวยไปว่าแล้วจะเอามาให้ หลังจากนั้นพระเอกก็ไปหาเพื่อนสนิทที่ชื่อกุยจินคนที่นัดสาวให้พระเอกตอนต้นเรื่องนั่นแหละ ซึ่งกุยจินก็กำลังจะแต่งงานกับยูริซึ่งนางเอกก็เป็นเพื่อนสนิทของยูรินี่แหละ แล้วเพื่อนก็ถามพระเอกว่าไปนัดบอดกับนางเอกมาเป็นยังไงบ้าง พระเอกก็บอกว่าก็โอเคนะไม่มีอะไรมาก ผ่านไปหลายวันพระเอกก็รอแล้วรอเล่าเหมือนจะนางเอกโทรหาเขา ซึ่งก็เป็นไปตามคาดนางเอกโทรหาเขา แล้วก็บอกว่าเธอก็รอให้เขาโทรหาอยู่เหมือนกันแต่เขาก็ไม่โทรสักที หลังจากนั้นทั้งคู่ก็นัดเจอกันอีกครั้งและชวนไปขี่จักรยานเล่นกันอย่างมีความสุขหวานๆเหมือนคนเพิ่งจีบกันใหม่ๆแล้วขณะที่ขี่จักรยานอยู่ดูเหมือนฝนจะเป็นใจซะเหลือเกินทำให้ทั้งสองต้องไปนั่งหลบฝนกันอย่างโรแมนติกก่อนที่ภาพจะตัดมาที่โรงแรม เราทั้งคู่ก็เริ่มอาบน้ำกันก่อนเพราะเปียกไปหมดจนทนไม่ไหวแล้ว หลังผ่านช่วงเวลาที่เราร้อนกันมาสักพักเธอก็เล่าให้เขาฟังว่าวันที่นัดบอดครั้งแรกเนี่ยเธอก็ไม่ได้ตกรถเมล์อะไรหรอกแต่เธอซุ่มดูอยู่ไกลๆเห็นเขาหล่อกว่าหนุ่มอีกคนหนึ่งที่นัดไว้ก็เลยเลือกเขา ซึ่งพระเอกก็ดูเหมือนจะพอใจกับคำตอบของนางเอก หลังจากนั้นเขาก็ชวนเธอไปเดินห้างด้วยกันซึ่งเธอก็แอบดีใจ แต่ความจริงแล้วเขาจะไปซื้อของขวัญวันเกิดให้หลานอยู่แล้ว ทั้งสองคนไปเดินเลือกดูของใช้ในครัวด้วยกันอย่างหวานกุ๊กกิ๊ก จนพนักงานคิดว่าเป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันซะอีกซึ่งนางเอกก็ดูเหมือนจะชอบพระเอกเลยชวนว่างั้นเรามาแสดงเป็นแฟนกันทุกวันหยุดเลยดีไหมซึ่งเธอก็ตอบตกลง จากนั้นพระเอกก็ไปหาซื้อเต่าเพื่อเป็นของขวัญให้กับหลาน พอเสร็จทั้งคู่ก็ไปกินอาหารกันต่อป้อนกันหวานเชียว พระเอกก็ชมปอกว่านางเอกสวยอย่างนู้นอย่างนี้ ปากหวานจนนางเอกหลงเขาเข้าแล้วระหว่างทางกลับเธอบอกว่าอาทิตย์หน้าเธอจะไปนัดบอดอีกครั้ง เหมือนเป็นการพูดลองใจพระเอก พระเอกก็บอกไปว่าคุณก็ไปสิผมห้ามคุณไม่ได้หรอก แล้วก็ถามเธออีกว่าคิดจะแต่งงานไหม เธอตอบว่าแต่งสิถ้าเจอคนดีเมื่อไหร่ฉันแต่งแน่นอน แต่พระเอกก็ถามขึ้นว่าคนอย่างคุณน่ะจะพอใจกับคนที่แต่งงานด้วยจริงหรอ และคิดว่าเธอนัดผู้ชายไปเรื่อยๆก็เพื่อจะจับคนรวย และเพราะเขาไม่รวยพอเธอจึงใช้เขาเพื่อสนองความต้องการเท่านั้น นางเอกก็รู้สึกโกรธมากที่พระเอกพูดจาดูถูกเธอ จึงได้บอกเขาไปว่าไม่เคยมีความคิดอย่างนั้นเลยนะ และก็รีบขึ้นแท็กซี่กลับบ้าน ต่อมาพระเอกก็ไปสอนหนังสือ นักศึกษาสาวคนสวยที่บอกจะยืมหนังก็โทรมาหา และได้ชวนเขาไปดูหนังในรถสองต่อสองด้วย ดูไปสักพักพระเอกก็เริ่มรู้สึกว่ามันน่าจะไม่เหมาะแล้ว เขาก็เลยรีบขอตัวกลับ แต่นักศึกษาคนสวยก็จูบอาจารย์ซะงั้น และได้บอกว่าแอบชอบอาจารย์มานานแล้ว พระเอกก็ไม่พูดอะไรต่อ แต่มีสายโทรเข้าพอดีแหมสายช่วยชีวิตเลยนะเนี่ย หลังจากนั้นพระเอกก็มาที่ร้านเหล้า ซึ่งกุยจินก็นัดพระเอกออกมาหา และเขาก็กำลังดูดดื่มกับสาวที่ไม่ใช่แฟน ทั้งที่เขาก็กำลังจะแต่งงานกับยูริอยู่แล้ว สาวคนนี้ชื่อว่าจียง เป็นแฟนเก่าของกุยจินตั้งแต่สมัยเรียน เมื่อเห็นพระเอกมา เธอก็รีบขอตัวกลับ หลังจากนั้นกุยจินก็คุยกับพระเอกต่อ พร้อมกับบอกว่าไม่รู้คิดถูกไหมที่กำลังจะแต่งงาน ซึ่งมันก็คือพรุ่งนี้แล้ว พร้อมกับบอกพระเอกว่าถ้าเขาหายไปจากงานแต่งก็ไม่ต้องตกใจนะ แต่พอถึงวันถัดมาพิธีแต่งงานของกุยจินก็เริ่มขึ้น ซึ่งกุยจินก็ตัดสินใจแต่งอยู่ดี พระเอกก็มาร่วมงานด้วย เพราะหวังว่าจะเจอนางเอกในงาน ซึ่งเธอต้องมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวอยู่แล้ว เขาอยากขอโทษเธอเรื่องเมื่อวันก่อนที่พูดจาไม่ดีกับเธอไป เมื่องานเริ่มไป กุยจินพาภรรยามาทักทายเพื่อนที่โต๊ะ โดยมีจียงที่ดูดดื่มกันเมื่อคืนก่อนก็นั่งอยู่ด้วย และนางเอกก็มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวจริงๆ พระเอกก็ทักทายเธอ หลังงานแต่งเสร็จแล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ไปฮันนีมูนกันต่อ แล้วเพื่อนๆก็ไปปาร์ตี้กัน พระเอกก็นั่งข้างกับจียงชูรักของเพื่อน นางเอกแอบมองและดูเหมือนจะหึงพระเอกนิดหน่อย ก่อนกลับทั้งคู่ก็ได้เดินสวนกัน เขาจึงได้พยายามหาเรื่องคุยกับเธอ โดยบอกไปว่าทำเต่าที่ซื้อให้หลานหายไปตัวหนึ่ง แต่เธอเหมือนจะยังงอนอยู่เลยบอกไปว่า ถ้าหายหมดเมื่อไหร่ก็ค่อยมาบอกฉัน ฉันจะซื้อให้ใหม่ หลายวันต่อมาเมื่อนางเอกหายงอนแล้ว จึงได้มาดักรอพระเอก เขาจึงได้ถามว่าทำไมคุณน่ะไม่โทรหาผมเลย เธอบอกว่านั่งรอที่นี่ประจำและที่ไม่ได้โทรหาเพราะว่าทำเบอร์ของเขาหายไปแล้ว จากนั้นทั้งคู่ก็ไปเลือกซื้อหนังสือกันต่อนางเอกได้บอกว่าเธอไปนัดบอดกับหมอมา พระเอกก็เลยประชดไปว่าดีแล้ว ผมอาจจะได้ไปหาพยาบาลสวยๆเหมือนกัน แต่จู่ๆเขาก็บอกกับเธอว่าแม่เขาป่วยอยู่ เธอเลยขับรถพาเขาไปส่งที่โรงพยาบาล เมื่อถึงเขาก็ชวนเธอไปเยี่ยมแม่ด้วยกัน พอไปถึงพระเอกก็บอกกับแม่ว่ากำลังคบกับนางเอกอยู่ นั่นทำให้แม่ดีใจมาก เพราะอยากให้ลูกชายคนโตมีเมียสักที และแม่ก็ต้อนรับขับสู้นางเอกเป็นอย่างดี แถมยังคุยถูกคอกับนางเอกซะด้วย กลับจากเยี่ยมแม่เสร็จทั้งคู่ก็ไปเปิดโรงแรมกัน แต่นางเอกก็ไม่อยากมีอะไรด้วย ทั้งคู่เลยนั่งคุยกัน เธอเล่าให้เขาฟังว่าตอนนี้คบผู้ชายถึงสี่คน มีหมอ ลูกจ้าง นักธุรกิจ แล้วก็พระเอก ทำให้เธอไม่รู้จะเลือกใครดี แล้วก็สาธยายต่อว่าถ้าได้แต่งกับหมอก็คงจะสบาย แต่งกับลูกจ้างเนี่ยก็คงจะอย่างนู้นอย่างนี้ลำบากสักหน่อย แต่งกับพระเอกก็ดีเพราะเก่งเรื่องบนเตียง ระหว่างนางเอกเล่าไปพระเอกก็มุดไปเรื่อย สุดท้ายนางเอกก็ทนไม่ไหวเลยจัดกันไปอีกชุดใหญ่ หลังจากนั้นก็นอนคุยกันต่อ เธอบอกว่าตอนนี้คิดได้แล้วว่าจะตัดให้เหลือสองคน ซึ่งก็คือหมอกับพระเอก แต่เขาก็บอกว่าคุณไม่ต้องเลือกผมหรอก ผมไม่อยากแต่งงาน และกลัวที่จะต้องโกหกคุณด้วย แล้วเวลาก็ผ่านไปอีกเรื่อยๆ พระเอกไปทัศนศึกษา นักศึกษาสาวคนสวยก็ดูเหมือนยังมีใจให้กับพระเอก เอาน้ำให้เขาด้วย แต่เขาก็ไม่ได้สนใจเธอเหมือนเดิม หลังจากนั้นพระเอกก็นัดเจอกับนางเอกอีกครั้ง โดยตอนนี้เธอมั่นกับหมอแล้ว แต่ก็ยังแอบมาหาเขาอยู่ แถมให้เขาช่วยพาไปซื้อของเข้าบ้านอีกด้วย พร้อมกับช่วยเธอดูชุดในงานแต่ง หลังจากนั้นก็ยังชวนเขาไปเที่ยวที่บ้านของเธอ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่หมอซื้อให้ ใหญ่โตหรูหราเชียว พระเอกเห็นแล้วก็บอกว่าดีแล้วที่คุณไม่เลือกผม นางเอกทำหน้าเศร้าๆและบอกว่า ถ้าคุณไม่บอกว่าไม่อยากแต่งงาน ฉันคงไม่ตัดใจจากคุณเร็วแบบนี้หรอก แล้วทั้งสองก็ไปยืนกอดกันตรงหน้าต่าง ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่เตียงอีกแล้ว แต่คราวนี้พระเอกกลับบอกว่าทำไม่ได้ เพราะนี่มันเตียงของคนอื่น เธอเลยขี่รถพาเขาออกไปนอกเมือง พร้อมกับบอกว่าจะไปฮันนีมูนกัน แล้วทั้งคู่ก็ขี่รถชมวิว เมื่อถึงทะเล เธอก็เอากล้องออกมาถ่ายรูป ถ่ายรูปเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน ผลัดกันถ่ายรูปคู่ แล้วก็พกขาตั้งมาด้วย หวานแหววเป็นคู่รักเชียว แล้วเวลาก็ผ่านไปจนค่ำมืด นางเอกก็ไปหาโรงแรมถูกๆแถวนั้นนอน เธอรู้สึกว่ามีความสุขมากที่ได้มาเที่ยวกับพระเอกแบบนี้ หลังจากได้เปลี่ยนบรรยากาศมาแนวฮันนีมูนกันแล้ว นางเอกก็เดาว่าพระเอกคงมีแฟนมาแล้วคนหนึ่ง เธอคงเป็นคนที่สองของเขา เขาเลยถามเธอกลับไปว่า แล้วผมล่ะคนที่เท่าไหร่ของคุณ เธอตอบว่าคุณน่ะคนแรกของฉัน ซึ่งเธอคิดว่าพระเอกก็คงไม่เชื่ออยู่แล้ว เธอเลยพูดติดตลกไปว่าเป็นคนแรกที่มาฮันนีมูนด้วยไง ต่อมานางเอกก็แต่งงานกับหมอ โดยที่พระเอกก็มาร่วมงานแต่งด้วย ด้วยสีหน้าเศร้าๆ แล้ววันเวลาก็ผ่านไปอีก พระเอกก็ยังคงไปสอนหนังสือเหมือนเดิม แต่ก็เฝ้าคิดถึงนางเอก เพราะเธอไม่โทรหาเขามาสองเดือนแล้วหลังจากแต่งงาน เขามโนไปว่าตอนนี้เธอคงมีความสุขดี ใช้ชีวิตดีๆอยู่กับสามีของเธอ แล้ววันหนึ่งนางเอกก็ได้โทรหาเขา และนัดออกมาเจอกันที่ร้านกาแฟอีกครั้ง พอเจอกันก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง เขาก็บอกว่าจะย้ายออกจากบ้านแล้ว เพราะแม่ชอบถามว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน เธอก็บอกว่าถ้ามีปัญหาเรื่องเงินก็บอกได้ เพราะเธอช่วยได้อยู่แล้ว มีเงินเก็บอยู่จำนวนหนึ่ง เขาจึงได้ถามว่าชีวิตคู่ของเธอเป็นอย่างไรบ้าง เธอก็เล่าไปเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลาที่ต้องกลับ เธอก็บอกกับเขาอีกรอบว่า ถ้าจะย้ายออกจากบ้านก็บอกฉันนะ ฉันจะช่วยเรื่องเงินเอง หลังจากนั้นพระเอกก็ได้ย้ายมาที่พักใหม่ นางเอกก็มาช่วยจัดข้าวของ วางแผนว่าจะเอาโต๊ะวางตรงโน้นตรงนี้ ทั้งคู่ก็ไปนอกระเบียงยืนรับอากาศ เธอบอกว่าที่นี่อากาศดีมาก เขาก็บอกไปว่าดีแล้วนะที่คุณไม่เลือกผม ไม่งั้นคุณเนี่ยก็ได้อยู่ที่นี่แหละ และเราก็คงหย่ากันไปแล้วด้วย แต่เธอกลับทำเป็นไม่ได้ยินที่เขาพูด จากนั้นทั้งคู่ก็ไปช่วยกันเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์และซื้อของใช้เข้าบ้าน นางเอกก็เลือกของเยอะแยะไปหมดยังกะจะมาอยู่เอง แล้วสามีของเธอก็โทรเข้ามา เธอจึงได้โกหกไปว่าตอนนี้อยู่กับเพื่อน เมื่อกลับมาที่ห้องก็ช่วยกันจัดข้าวของจนเสร็จ เธอได้ทำอาหารให้กับเขากินด้วย ทำเหมือนสนึกว่าเป็นคู่รักกันจริงๆ และเมื่อถึงวันหยุดนางเอกก็มักจะมาหาพระเอกตลอด จนคนแถวนั้นนึกว่าเป็นผัวเมียกันจริงๆ ซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ปฏิเสธคนแถวนั้นซะด้วย เนียนๆบอกไปว่าเป็นคู่รักกันจริง แต่เพราะทำงานไกลกันจึงมาหากันได้แค่วันหยุด ทั้งคู่ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข ซักผ้าล้างจาน เธอยังโกนหนวดให้เขาอีกด้วย แต่ความสุขก็โดนขวางกัน เพราะสามีของนางเอกมักโทรมาเสมอ พระเอกก็เริ่มคิดว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ย แล้วนางเอกก็ได้เช็คเมลของพระเอกและได้เห็นว่านักศึกษาสาวคนหนึ่งส่งเมลหาเขาด้วย เธอจึงเริ่มหึงเขาและซักไซ้ถามว่าคบกับเด็กคนนั้นอยู่หรือเปล่า แต่เขาก็ถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วย ผมต่างหากที่ต้องเป็นคนโมโหคุณที่ต้องมาอยู่ในสถานะแบบนี้ นางเอกก็เลยด่าไปว่าก็คุณมันเรื่องมากเวลาคบกับผู้หญิง แล้วก็เดินออกไป เขาก็บอกว่าคุณน่ะเดินหนีตลอด เวลาที่คุณคิดถึงผมน่ะคุณถึงค่อยมาหา แต่ผมสิต้องมาอยู่ในห้องที่มีแต่รูปคุณ เส้นผมของคุณก็เต็มไปหมด ผมเลือกอะไรได้ไหม แล้วเธอก็เดินร้องไห้ออกไป จริงๆแล้วนางเอกก็คงเสียใจเหมือนกันที่ทำแบบนี้ แต่พอรักพระเอกเลยตัดใจจากเขาไม่ได้สักที แล้วเวลาก็ผ่านไปจนมาถึงวันเกิดของพระเอก ซึ่งเขาก็ลืมวันเกิดของตัวเองไปซะแล้ว จนแม่ต้องโทรมาบอก แม่โทรมาชวนไปกินข้าวด้วยกัน แต่เขาก็ไม่ไป เขาก็ใช้ชีวิตคนเดียวเหงาๆ เศร้าเซ็งไม่ต่างอะไรจากคนอกหัก แต่วันนี้เมื่อกลับมาบ้าน เขาก็ได้เจอนางเอก จึงได้ถามว่าเธอมาทำไม เธอก็ไม่ตอบ และได้เอาของขวัญมาให้เขาด้วย ซึ่งเป็นเค้กวันเกิดที่เธอลงมือทำเอง เมื่อพระเอกเห็นแบบนั้นก็รู้สึกซึ้งใจมาก และคิดถึงเธอมากด้วย ที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว เลยเข้าไปกอดเธอซะแน่น แต่แล้วสามีของนางเอกก็โทรเข้ามาอีกแล้ว เธอก็โกหกไปว่ามากินข้าวกับเพื่อน แล้ววันนี้คงกลับดึกหน่อย หลังจากนั้นทั้งคู่ก็มานั่งกินข้าวด้วยกัน นั่งคุยกันสักพักก่อนจะกลับ ต่อมาพระเอกก็มาหากุยจิน กุยจินเล่าว่าเขากับภรรยากำลังจะหย่ากัน เพราะเธอดันจับได้ว่ายังกิ๊กกับแฟนเก่าอยู่ ไม่นานนางเอกก็มาหาพระเอกเพราะได้ยินข่าวเรื่องนี้เช่นกัน และได้ถามพระเอกว่าถ้ากุยจินรักแฟนเก่าทำไมไม่หย่าซะล่ะ พระเอกบอกว่ามันไม่ง่ายแบบนั้นหรอก ถ้าเป็นคุณคุณจะกล้าทำไหมล่ะ เธอตอบว่ากล้าสิ แล้วพระเอกก็ทำหน้าเศร้าๆพร้อมกับบอกนางเอกว่าเราอย่ามาเจอกันอีกเลย เขาไม่ต้องการอีกแล้ว เพราะในใจพระเอกนั้นแอบรู้สึกผิด แต่นางเอกก็ตัดใจจากพระเอกไม่ได้และมาหาเขาอีก แถมยังเอารูปที่ไปเที่ยวด้วยกันมาทำเป็นอัลบั้มไว้ให้เขาดูอีกด้วย และลงมือทำอาหารให้เขากิน แต่เขาก็บอกว่าจะกินแต่บะหมี่ และลงมือต้มบะหมี่มากินโดยไม่แตะต้องกับข้าวที่เธอทำไว้ให้ เธอโมโหเขามากจนมานั่งร้องไห้ เขาก็รู้สึกโมโหเหมือนกัน จากนั้นเขาก็ได้ขอให้เธอจบความสัมพันธ์นี้กันเถอะ ถึงมันจะยากที่จะลืม แต่เขาก็จะพยายามทำ แล้วทั้งคู่ก็บรรเลงเพลงรักกันนัวๆเป็นข้าวต้มมัดอีกแล้ว และสั่งเสียกันว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นพระเอกก็ใช้ชีวิตคนเดียวต่อไป ส่วนนางเอกก็ไม่โทรมาหาเขานับตั้งแต่วันนั้น และเขาก็ยังเลิกคิดถึงเธอไม่ได้สักที เขาได้เปิดอัลบั้มรูปที่เธอทำไว้ให้ ยิ่งดูก็ยิ่งคิดถึงเธอเข้าไปอีก ซึ่งเขาก็ได้เห็นว่าเธอบรรจงเลือกรูปที่ดูมีความสุขใส่เอาไว้ ในขณะเดียวกันนางเอกก็มาหาพระเอกที่บ้านอีก และเธอก็ได้ไขกุญแจเข้าไปข้างในอีกครั้ง แล้วหนังก็ตัดจบไป สรุปแล้วทั้งคู่ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในแบบเดิมๆ คือแอบเป็นชู้รักกัน คงรักกันชนิดตัดกันไม่ขาด แต่อยู่ด้วยกันแบบคู่รักปกติก็อยู่ไม่ได้ เพราะกลัวว่าจะทะเลาะกันแล้วก็เลิกกันอยู่ดี ดูเหมือนพระเอกก็ดันห่วงแหนความโสดซะเหลือเกิน ส่วนนางเอกก็รักพระเอกมากจนตัดใจไม่ได้ แต่อีกใจหนึ่งก็ต้องการความมั่นคงในชีวิต จึงได้เลือกที่จะให้มันเป็นแบบนี้ต่อไป เออ ก็งงดีนะ กับความสัมพันธ์แปลกๆบนโลกใบนี้ที่มันคงมีอยู่จริง แล้วคุณผู้ชมล่ะจะเลือกใช้ชีวิตแบบไหนกัน ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขได้อยู่กับคนรักตลอดไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ